ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AutoPulse ช่องที่รวบรวมรีวิวรถยนต์และยานพาหนะที่น่าสนใจทั่วโลก วันนี้เรามาพร้อมกับความตื่นเต้นที่แตกต่าง เพราะเราจะพาคุณไปรู้จักกับ HTMS Chakri Naruebet เรือบรรทุกเครื่องบินแห่งกองทัพเรือไทย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความภูมิใจของประเทศไทย และเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่เล็กที่สุดในโลก แต่เต็มเปี่ยมด้วยประสิทธิภาพและความสำคัญทางยุทธศาสตร์ ในปี สองพันยี่สิบห้า HTMS Chakri Naruebet ได้รับการอัปเกรดใหม่ในหลายด้าน รวมถึงระบบเรดาร์ที่ทันสมัยกว่าเดิมและระบบขับเคลื่อนที่ประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น เรือขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล เอ็ม ที ยู หนึ่งหก วี หนึ่งหนึ่งหกสาม ที บี แปดสิบสาม ที่มาพร้อมกับประสิทธิภาพการเผาไหม้ที่ยอดเยี่ยม ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์ที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มความคล่องตัวและลดเสียงรบกวน นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงให้เหมาะสมกับการใช้งานในภารกิจจริง ซึ่งทำให้สามารถปฏิบัติการได้ยาวนานขึ้นและลดค่าใช้จ่ายในระยะยาว เมื่อพูดถึงพื้นที่ภายใน HTMS Chakri Naruebet มีการจัดสรรพื้นที่ให้มีความสะดวกสบายสำหรับลูกเรือมากขึ้น ห้องควบคุมและพื้นที่ส่วนกลางได้รับการตกแต่งใหม่เพื่อเพิ่มความสะดวกสบาย และยังมีพื้นที่สำหรับเก็บสัมภาระและอุปกรณ์ที่เพียงพอสำหรับการปฏิบัติภารกิจในทะเล ด้านระบบความบันเทิง HTMS Chakri Naruebet ยังเพิ่มจุดเชื่อมต่อที่ทันสมัยสำหรับอุปกรณ์สื่อสารและเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อให้ลูกเรือสามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้สะดวก รวมถึงระบบอินเตอร์คอมและเครื่องเสียงที่ได้รับการปรับปรุงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ เรื่องความปลอดภัยนั้นยังคงเป็นหัวใจสำคัญ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่และระบบรักษาความปลอดภัยบนเรือได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เช่นระบบตรวจจับการบุกรุกและระบบควบคุมการจราจรทางทะเลที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกภารกิจ ทั้งหมดนี้ทำให้ HTMS Chakri Naruebet ยังคงเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทรงพลังและพร้อมเผชิญทุกความท้าทาย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมหากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม AutoPulse แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า